สวัสดีครับสวัสดีครับลายสาระมาแล้วนะครับผม วันนี้ก็ มาชมหลวงพ่อเงินแล้วกัน นะครับ ชัดไหมเนี่ย ทำไมซูมไม่เข้าเลย อ่ะนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อ นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ จะถึงองค์ละล้านเหมือนกับคนอื่นเขาไหมเนี่ย นะครับดูเนื้อหาเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ ดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นตาหอดลักแสนลักล้านคือเพิ่นบ่ <laughs> นะฮะ ก็เป็นเขาบอกเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับกรุวัดขวางนะครับอันนี้เขาบอกเป็นกรุวัดขวางนะครับเป็นพิมพ์แปะยิ้มนะครับพิมพ์แปะยิ้มทำไมต้อง รู้ได้ไงว่าเป็นวัดขวางเขาบอก <laughs> ก็ไปเทียบพิมพ์มานะครับไปเทียบพิมพ์มานะครับนี่ นะครับเป็นแปะยิ้มหน้าตาก็คล้ายๆไอ้องค์พระจะยิ้มอยู่นี่แหละนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีโค้ดนะ ตอกอยู่ที่ใต้ฐาน นะครับนี่ มีโค้ดนะ ตอกอยู่ที่ใต้ฐาน อ้าวทำไมตอกโค้ดนะฮะ ทำไมตอกโค้ด ใช่ไหมฮะ ก็ตามประวัตินะครับเขาบอกก็ราวๆปี 2527 หลายคนคงได้อ่านข้อมูลแล้วนะครับปี 2527 ก็มีเขาเรียกอะไรคนไปแอบขุดเจดีย์วัดขวาง นะครับเพื่อจะนำของมีค่าต่างๆที่เขา บรรจุไว้ในเจดีย์นั่นแหละนะครับ ทีนี้ก็มีชาวบ้านมาเจอนะครับแล้วก็ได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านก็ได้รวบรวม คนในหมู่บ้านแล้วก็มาล้อมจับ นะครับแล้วเรา หลวงไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ทำการยิงปืน ใส่กลุ่มผู้ร้ายที่ลักลอบขุดใช่ไหมฮะปรากฏว่ากระสุนด้านทุกนัด กระสุนด้านทุกนัดนะครับแล้วก็ทำให้โจรนี้หลบหนีแล้วก็นำรูปหล่อหลวงพ่อเงินไปจำนวนหนึ่งว่ากันอย่างนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ผู้ใหญ่บ้านก็ลองนะครับ ลองยิงปืนขึ้นฟ้านะครับก็บอกว่าก็ปืนก็แตกทุกนัดอะไรประมาณนั้นนะครับเอาก็แบบคร่าวๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวเล่าไปเยอะเดี๋ยวหาว่าโม้เยอะนะครับแล้วบอกว่า รู้ได้ไงอยู่ในเหตุการณ์เหรอ <laughs> ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าก็อ่านมานะครับก็ราวๆประมาณนั้นประมาณปี27มีการลักลอบขุดแล้วก็เขาก็ได้นำรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกมาแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ตามไปจับแล้วก็จะไปยิงปืนใส่ผู้ร้ายแล้วปืนด้านประมาณนั้น นะครับจากนั้นก็มีการเขาเรียกอะไร เปิดกุมั้งนะครับเปิดกุขึ้นมาก็พบรูปหล่อเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้เปิดให้ประชาชนได้เปิดเช่าบูชาไปนะครับไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยแต่บางข้อมูลก็บอกราคาไม่กี่ตังค์แต่บางข้อมูลก็บอกราคาองค์ละ 60,000 บาท ในสมัยนั้นนะครับองค์ละ 60,000 บาทก็ถือว่าแพงอยู่นะครับผมแพงมากๆด้วยแหละมันขนาดนี้ ถึงปัจจุบันนี้ราคา 60,000 ก็ถือว่าแพง <laughs> นะครับผม นะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ที่เปิดกุคือเขาก็ทำเขาบอกตามประวัติก็สร้างแจกสมัยก่อนหรือยังไงนี่แหละ หรือ ที่เขาขโมยออกมาเนี่ยนะมันไม่ได้ต่อโค้ดนะครับแต่ว่าทางวัดที่เขาเปิดกุเนี่ยเขาก็จะต่อโค้ดอยู่ใต้ฐาน นะใต้ฐาน เกือบทุกเขาเรียกอะไรเกือบทุกองค์ จะต่อโค้ดณใต้ฐานเนี่ย นะครับ ก็เลยเขาเรียกว่าจะมีแบบต่อโค้ดกับไม่ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดก็คือทางวัดเขาเปิดกุนะครับนี่ทางวัดเขาเปิดกุแล้วก็ต่อโค้ดไว้เป็นโค้ดณนะครับเป็นยันนะ นะครับนี่ นะครับบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีไอ้ที่ไม่มีคือว่าเขาจะน่าจะเป็นชุดที่เขาแอบขโมยออกมานะครับไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้คือทางวัดเขาเปิดกุแล้วเขาจะต่อโค้ดไว้ นะครับก็ จะเป็นของวัดขวางถ้ามีโค้ดยันนะใต้ฐานอย่างเงี้ยตอกไว้อย่างเงี้ยทำไว้อย่างเงี้ยก็จะเป็นของวัดขวางนะครับนี่ นะครับ อ่ะ นะครับผมก็จะประมาณนั้นเขาบอกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ทันหลวงพ่อเงินสร้างตามข้อมูลว่าอย่างนั้นนะครับกรุวัดขวางเนี่ย กรุวัดขวางเนี่ยเป็นพระที่ทันหลวงพ่อเงินสร้างนะครับว่ากันอย่างนั้นนะครับผมอ่ะดูอย่างไร ผมไม่เก่งโลหะด้วยดิดูอย่างไรผมก็ดูไม่เป็นนะครับแล้วเอามาทำคลิปทำไม นะครับเอามาทำคลิปเพื่อจะได้มีคลิปลง YouTube นี่แหละ <laughs> เอามาให้ดูให้ชมกันนี่แหละเอาค่อยๆพิจารณากันไปนะครับผม ค่อยๆพิจารณากันไปอันดับแรกนะครับ ฟอร์มพระเนื้อพระโลหะเก่าไหมนะครับผมก็ว่าดูเก่าอยู่นะเพราะว่าเทียบกับรุ่นใหม่มันก็ เห็นไหม มันก็เก่าอยู่นะครับผมอ่ะ แล้วก็ค่อยเทียบค่อยๆว่ากันไปนะครับแล้วก็ลักษณะพิมพ์นะครับพิมพ์ก็เหมือนหน้าหลวงพ่อ เขาเรียกอะไรยิ้ม นะครับหน้าหลวงพ่อยิ้มนะครับก็เหมือนแปะยิ้มนั่นแหละนะครับแล้วก็ใบหู นะครับใบหูเป็นแท่ง เป็นแท่ง ยาวนะครับจะลดบ่านะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไร หัวก็เป็นหัวแบบโตๆหน่อยนะครับองค์พระก็จะเป็นล่ำๆอ้วนๆล่ำๆนะครับองค์พระก็บอกเป็นอ้วนๆล่ำๆนะครับ นะครับแล้วก็ ผิวพิมพ์นะครับประมาณนี้เนาะ นะครับหุ่นโบราณนี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็ ใต้ฐานนะครับก็จะมีรอยตะไบหน่อยรอยตะไบเก่าแล้วก็มีการตอกยันนะก็บางองค์ไม่มียันนะนะครับ อันนี้เป็นทางวัดเขาเปิดกุแล้วก็เขาตอกยันนะไว้นะครับผมอ่ะนะครับ ส่วนราคานี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเช่าหากันยังไง บางทีดูในเว็บก็ 2-3 พันบางทีก็บอกเป็นหมื่นก็ไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ปล่อยเช่าและผู้ขอเช่าที่จะตกลงกันเองเอาง่ายๆราคาก็อยู่หลักพันนั่นแหละนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วก็ซื้อขายกันเท่าไหร่ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้เป็นของวัดขวางนะครับอ้าวดูเนื้อหน่อยเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับดูเนื้อหน่อยจดจำหน้าตานะครับนี่ เขาเนี่ยแปะยิ้มนะครับนี่ แปะยิ้มหน้าตาก็เหมือนหลวงพ่อยิ้มนี่แหละนะแต่ว่าผิวก็โลหะเป็นแบบ เก่าๆหน่อยมีผิวโดนสัมผัสเปิดบ้าง นะครับผมเปิดบ้างมีคราบเขียวๆติดตามซอกบ้างเล็กน้อยบางองค์ก็มีเยอะบางองค์ก็มีน้อยนะครับนี่ รอยแต่งประกบพิมพ์ด้านข้าง นะครับนี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินเขาบอกว่าที่ทันหลวงพ่อเงินนะครับกุวัดขวาง ใครมีข้อมูลอย่างไร นะครับใครมีข้อมูลอย่างไรเพิ่มเติมได้นะครับผม เห็นไหมฮะโลหะ เก่าไหมรอยตะไบเก่าไหมดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับผมดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับส่วน บางข้อมูลนะครับบางข้อมูลเขาบอกว่า สมาคมเขาก็ ยังไม่ยอมรับเท่าไหร่เขาบอกว่าเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการยัดกรุนะครับเป็นการนำไปบรรจุหลังจากที่หลวงพ่อเงินนะครับ ละสังขารไปแล้วนะครับพูดง่ายๆก็ไม่ทันหลวงพ่อเงินนั่นแหละอีกหนึ่งก็คือว่าเป็นเขาเรียกอะไรกรุผี นะครับก็คือเอาไปยัดกุไว้นี่แหละนะครับเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับก็มีอยู่2ข้อมูลที่เขา ดื้อดึงกันอยู่ นะครับสำหรับวัดขวางนะครับเอาเราจะเทียบกับอะไรดีเนาะบัดทีเนี้ย เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าบอกว่า เก่านะฮะผมก็เดี๋ยวเทียบกับ องค์หลวงพ่อเงิน28หลวงพ่อเงิน ปืนแตกปี28นะฮะอันนี้เขาก็ผสมโลหะเก่าเหมือนกัน นะครับผม นะครับดูซิว่า เนื้อของหลวงพ่อเงินปืนแตกปี2528เป็นอย่างไรอันนี้แตกกูปี27อันนี้แตกกูปี27นะครับ อันนี้ จัดสร้างปี2528ปืนแตกวัดคงคารามนะครับผม ลงกล้องหน่อยสิ นี่เก่าไหม เก่าไหม พ่อเงินบางคลานปืนแตกเนี่ยเป็นไงผิวเป็นไง นะครับผิวเป็นไง ดวงตาปูดเหมือนกับไข่ห่านไข่เป็ดเลยไข่ไก่เลย นะฮะจุดเด่นของหลวงพ่อเงินก็จมูกจะ ใหญ่หน่อย นะครับ จมูกจะใหญ่หน่อย นะครับนี่ ผิวพรรณของหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับปี 2528 รุ่นปืนแตก นะครับ เสียนโตหรือเปล่าพิมพ์เนี้ยเสียนโตพิมพ์นิยม องค์ก็จะเป็น ล่ำๆนะครับล่ำๆเหมือนกัน หลวงพ่อเงินเนี่ยก็บอกให้ดูองค์เป็นองค์ล่ำๆใหญ่ๆเหมือนกัน เห็นไหม นะครับทีนี้ ดูผิวสิ เขาบอกว่าเป็นยัดเป็น ยุคที่หลวงพ่อเงินสร้างเดี๋ยวดูผิวโลหะหน่อยว่าถึงกันถึงไหมหรือเป็นยุคเดียวโอ้ยุคเดียวกันนะฮะอ่ะ นี่ อันไหนเก่ากว่ากันพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ นี่ อันไหนเก่ากว่ากัน ดูชัดไหม นะ อันไหนเก่ากว่ากัน นะครับ อ่ะนะครับแต่ว่าพิมพ์เขาบอกจมูกให้ดูจมูกจมูกก็จะเป็นโตๆเหมือนกัน นี่ จมูกหลวงพ่อเงินวัดขวางก็จะเป็นโตๆนะครับแต่ว่า ไอ้ปืนแตกก็โตเหมือนกันนะครับเอ้าอันไหนดูเก่ากว่ากันพ่อแม่พี่น้อง ชาวโลก ทุกท่าน นะครับ องค์ไหนดูเก่ากว่ากัน นะครับองค์ไหนถึงจะถึงหลวงพ่อเงินโอ้อันนี้ไม่ถึงอยู่แล้วแหละองค์นี้ถึงหลวงพ่อเงินไหม นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบางท่านเขาก็บอกว่า เป็นการยัดกรุนะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นการออกจากวัดจริงๆแล้วก็คนในพื้นที่ก็หวงแหนแล้วก็อีกหนึ่งก็เป็นพระที่มีประสบการณ์ด้วยเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับสำหรับวัดขวางนะครับเอาใครที่ชื่นชอบหลวงพ่อเงิน นะครับก็ลองไปดูเพราะว่าเขาบอกว่า เป็นพระรุ่นที่ ทันหลวงพ่อเงินเสกแล้วก็ราคายังไม่แพงมากเหมือนกับรุ่นที่เขานิยมกันทั่วไป นะครับสำหรับหลวงพ่อเงิน กุวัดขวาง นะครับ นะครับหรือหลวงพ่อเงินที่ย้อนยุคต่างๆก็ได้ถ้าใครแบบว่าชอบหลวงพ่อเงินเอาอย่างองค์ไหนอ่ะองค์นี้ อันนี้ นะปี39ไม่รู้ว่ารุ่นไหนแต่ตอกด้านหลังว่า39นะครับ 39เห็นไหม อันนี้แท้แต่ย้อนยุคก็ออกจากวัดบางคลานนั่นแหละนะครับถ้าเราแบบว่าทุกวันนี้ก็ต้อง เขาเรียกอะไรหลวงพ่อเงินที่ทันยุคหลวงพ่อเนี่ยมันหายากนะครับก็หาย้อนยุคเอาชอบรุ่นไหนก็เช่ารุ่นนั้นนะครับนี่39นะครับอันนี้ไม่รู้ที่เหมือนกันแต่แท้แหละนะครับแท้ แล้วมีโค้ดอยู่ ใต้ฐานด้วย นะครับมีโค้ดอยู่นี่ใต้ฐานด้วย นะครับนี่พง5พ่อเงินละมั้งเนี่ย พงพ่อเงิน5มีโค้ดนี้ก็เลข5ด้วยเอาใครทราบที่กับรุ่นนี้ นะครับใครทราบที่รุ่นนี้ นะครับผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกันรู้แต่ว่าแท้ <laughs> อ่ะนะครับก็ เป็นที่ไม่ทันหลวงพ่อนะครับองค์นี้ ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันแต่ตอกโค้ดอุขึ้นที่ตรงสังฆคติตรงที่หน้าอกเนี่ยนะครับแล้วก็ มีเลข9นะครับอยู่ตรงฐานตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินแต่ก็ไม่ทราบว่าออกวัดไหนเหมือนกันหลวงพ่อเงินก็สร้างหลายวัดนะ จัดสร้างหลายวัดก็พิมพ์ก็แบบละไม้คล้ายคลึงกัน พิมพ์ก็แบบบางวัดที่โดดเด่นในเรื่องพิมพ์ก็จะดูแยกออกแต่บางวัดที่ ทำพิมพ์มาเหมือนเนี่ยไม่ได้บอกพศไม่ได้บอกอะไรเลยดูยากยากพ่อแม่พี่น้องนะครับเอาอย่างองค์นี้นี่เห็นไหม เก่าไหม หลวงพ่อเงินเนี่ย เก่าไหมต้องลงกล้องไหม นะฮะเป็นหลวงพ่อเงินที่ ในบรรดาหลวงพ่อเงินผมว่าองค์นี้นะที่ทำได้เขาเรียกอะไร ทำได้เหมือนกับ ทำไมทำได้เหมือนกับหลวงพ่อเงินแบบถึงยุคเลยแต่ว่าไม่ใช่ถึงยุคหลวงพ่อเงินนะองค์นี้เป็นแบบ ย้อนยุคแหละแต่ว่าทำได้เหมือน นี่ เก่าไหมนี่ ไม่เก่าหรอกแต่ว่าทำได้เหมือนนะทำได้สวยเหมือนกันนะองค์นี้นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีการเขาเรียกอะไรเคลือบกระไหล่ด้วยนะครับนี่ ก็ไม่รู้ว่าวัดไหนสร้างเหมือนกันแต่ว่า ดูแท้ <laughs> เห็นนะฮะนี่ นะฮะนี่ นะครับนี่ ก็ไม่เก่าหรอกเป็นพระใหม่นี่แหละนะครับพระใหม่นะทอดเนี่ยด้านล่างตะไบก็ยังไม่ได้เขาเรียกอะไร ตะไบก็ยังไม่ได้มีรอยตะไบเป็นการตัดเรียบไปเลยนะครับเหมือนกับองค์เนี้ยไม่มีตะไบ นี่ไม่มีรอยตะไบตัดเรียบมาเลยนะครับ ก็เป็นพระใหม่นี่แหละแต่ว่าหาที่ไม่เจอองค์นี้ก็หาที่ไม่เจอเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเงิน นี่ หาที่ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่ารุ่นไหนที่แรกนึกว่ารุ่นปืนแตกนะครับแต่ว่า ดูแล้วมันพิมพ์ มันขาดขาดเกินเกินอยู่แต่เป็นพระแท้นะครับเป็นการสร้างไม่รู้ว่ารุ่นไหนเอาใครพอทราบบ้าง นี่ ใครพอทราบบ้างนะครับหลวงพ่อเงินมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะครับแล้วก็องค์นี้เพิ่งได้มา ผมดูเป็นปืนแตก นะครับดูเป็นปืนแตกพิมพ์เล็กทีแรกนะครับแต่เอ๊ะทำไมไปค้นพิมพ์แล้วมันไม่เจอแต่ว่าสภาพเนื้อ ฟอร์มงานเห็นไหมฮะ เขาเรียกอะไรงานหรือความเขาเรียกอะไรความเป็นศิลป์พุทธศิลป์เนี่ยมันเหมือนกันเลยต่างกันที่ขนาด อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมเสียนโตหรือเปล่าหรือแบบเป็นพิมพ์นิยมใหญ่หรือเปล่าพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กหรือเปล่า นะครับเพราะว่าตาเนี่ยนะฮะเป็นรูปไข่เหมือนกันเลยเนี่ย จมูกแล้วก็คางจะแหลมๆยื่นๆคางจะเป็นคล้ายๆจะยื่นออกมาด้านหน้า นะครับนี่ สังฆคติ จีวรนะครับ เห็นไหมฮะ สภาพผิวก็ดูใกล้เคียงกันนะครับ ปืนแตกเนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับมา แต่ว่า เอ๊ะพิมพ์นี่คล้ายแต่ว่าเอ๊ะไม่รู้ว่า อันไหนสร้างนะฮะใครพอทราบข้อมูลบ้าง ผมดูเป็นปืนแตกพิมพ์เล็กแต่ว่าเอ๊ะทำไมไปเทียบพิมพ์แล้วไม่มีแล้วก็ถ้าเป็นปืนแตกทำไมไม่ผิวโลหะไม่ค้ำไม่ค้ำมันจะออกแบบ เป็นสีค้ำๆเป็นสีเข้มๆอ่ะปืนแตกอ่ะอันนี้มันเป็นไม่เข้มอ่ะเนี่ยครับเนี่ยแต่ว่า พิมพ์เนี่ยนะฮะนี่ดูสวย คือดูเป็นเอกลักษณ์อ่ะมันไม่เก๊หรอกมันแท้นี่แหละแต่ไม่รู้ว่า วัดไหนสร้างเหมือนกันนะครับนี่ นะครับใครพอทราบข้อมูลบ้างโอ้มีหลายองค์เดี๋ยวพิมพ์ไม่ถูกกัน เดี๋ยวจะพิมพ์คอมเมนต์ไม่ถูกกันนะครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินที่ นี่รอยตะไบเก่า ลักษณะการ เขาเรียกอะไร การขัดตะไบเนี่ย อายุตะไบเนี่ยเหมือนกับปืนแตก องค์นั้นเลย เหมือนกับรุ่นปืนแตกเลยสภาพผิวก็เหมือนปืนแตกเลยนี่ รอยตะไบแต่งหุ่นเทียนนะครับแต่งหุ่นด้านข้างประกบข้างยังมีอยู่เลยนะครับ นี่ มีอยู่เลยนะครับผม กับองค์นี้เห็นไหม รอยตะไบเนี่ยการ นี่ไหมอายุรอยตะไบเนี่ยแทบจะแบบ คล้ายๆเหมือนกันเลย นี่คล้ายๆว่า จะเป็นงานศิลป์งานปีเดียวกันเลยนะครับนี่ เห็นไหมนี่ อ่ะ ลักษณะตำแหน่งของ ช่อด้วยของก้นช่อด้วยก็คล้ายๆกันตะไบก็คล้ายๆกันผิวเนื้อก็ โลหะก็ใกล้เคียงกันนะครับลักษณะหน้าตาก็ เหมือนจะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นรุ่นเดียวกัน นะครับแต่ต่างกันที่ ขนาดของพระองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กหรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าเป็นปืนแตกนะ นี่ นะครับคิดว่าเป็นปืนแตกเหมือนกันนะครับสำหรับหลวงพ่อเงิน นะครับเอ้า นะครับเอ้าก็ ก็ดูแล้วนะครับปืนวัดขวางนะครับดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับผิวโลหะเกี่ยวกับพิมพ์นะครับเกี่ยวกับพิมพ์เกี่ยวกับโลหะดูเก่าไหม นะครับข้อมูลเขาก็ออกมาเป็น2ทางนะครับหนึ่งเขาบอกว่า เป็นการทำบรรจุกรุทีหลังนะครับหรือยัดกรุนะครับทางวงการใหญ่เขาก็ยังไม่ได้ยอมรับนะครับสองก็คือว่ามีการแตกกุจริงพบเจอจริงในปี 2527 แล้วก็ทางวัดก็ได้ทำการให้เปิดบูชาจริงนะครับแล้วก็ องค์ที่เปิดกุทีหลังนะครับเขาก็จะตอกนะครับยันนะ ไว้ที่ฐานแบบนี้นะครับยันนะไว้ที่ฐานแบบนี้นะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับผมอ้าวนะครับก็ สรุปนะครับก็เกี่ยวกับบรรดานะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเห็นไหมอันไหนเก่ากันเนี่ย อันไหนเก่ากันเอา เกี่ยวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเราก็เลือกเช่าเอาชอบรุ่นไหนแบบไหนนะครับแต่ปี15ไม่มีผมไม่มีนะครับปี15แพงโพด ไม่มีตังเช่า <laughs> มีอยู่แต่มีแต่ของปลอมนะครับ เอานะครับชอบ รุ่นไหนนะครับชอบรุ่นไหนชอบ ปีไหนย้อนยุคปีไหนหรืออะไรยังไงก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับเพราะว่า หลวงพ่อเงินเนี่ยนะฮะสร้างตั้งแต่ เขาเรียกสร้างหลายวัดแล้วก็สร้างหลายวาระนะครับแล้วก็เลือกเอาเราศรัทธา งบเราเนี่ยนะครับปัจจัยเราเนี่ย มีถึงขนาดไหนนะครับศรัทธาถึงไหนเราก็เช่าตามงบเรานั่นแหละนะครับผมแต่ว่า ถ้าลองจากปี15มานะครับที่เขาบอกพอหาได้ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับก็ เขาบอกเป็นปีนี่แหละปืนแตกปี 2528 นี่แหละนะครับผมแต่ว่าต่างประเทศเขาก็นิยมนะครับต่างประเทศเขาก็ชอบเหมือนกันนะครับปืนแตกเนี่ย นะครับก็ เขาบอกเป็นพระที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตก นะครับผม ก็ ราคายังอยู่หลักพันอยู่นะครับสวยๆก็น่าจะไม่เกิน 5,000 มั้งอยู่ประมาณ 3-4 พันนี่แหละนะครับก็ถือว่า เขาเรียกอะไรมีชนวนเก่า หลวงพ่อเงินเยอะนะครับมีชนวนเก่าที่อยู่ ชุกชีใต้ฐานอะไรในวัดหลวงพ่อเงินเนี่ยเยอะเหมือนกันแล้วก็มีชนวนเก่าของหลวงพ่อเงินเยอะเหมือนกันสำหรับปี 2528 ที่ว่ารุ่นปืนแตกเขาว่าเขาลองยิงแล้วปืนแตกนั่นแหละ ก็เลยเรียกตั้งชื่อว่าปืนแตกนะครับผมปี 2528 ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรยังพอที่จะแบบหาได้อยู่ราคาอาจจะ สำหรับคนหาเช้ากินค่ำก็อาจจะดูแพงไปบ้างนะครับแต่ก็ถือว่า เป็นเขาเรียกอะไร เป็นรุ่นที่เอ้าพอเช่าพอหานะถ้าไปเอาไปหารุ่นใหม่ๆเรายังไงล่ะ ถ้าเราศรัทธาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้ารุ่นนี้มันมีชนวนเก่าของหลวงพ่อเงินเยอะไงครับพวกปืนแตกเนี่ย จะมีชนวนเก่านะครับมีชนวนเก่าของหลวงพ่อเงินเยอะ นะครับมีเขาเรียกอะไรเศษอะไรที่ตั้งสมัยหลวงพ่อเงินเนี่ยผสมอยู่เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ เขาเรียกน่าบูชานะครับอีกรุ่นหนึ่งแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเราจะยังไงล่ะ รุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็แล้วแต่ชอบเนาะนะครับแต่ว่าเขาก็สร้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแหละหลวงพ่อเงินรุ่นใหม่ๆแล้วก็ไปเลือกเอา เลือกรุ่นนะครับเลือก พิธีเลือกวาระเอานะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่เจอสวยๆก็เก็บ <laughs> ผมก็เล่นแบบไม่เลือกรุ่นเหมือนกันไม่เลือกรุ่นเหมือนกันเจอก็เก็บอย่างเดียว เจอก็เก็บอย่างเดียวเหมือนกันเพราะว่าก็ชอบหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับผม ส่วนตัวก็ชอบหลวงพ่อเงินเหมือนกัน นะครับ นี่ วัดปราสาทปี06ลองเทียบสิปี06ถ้าอันนี้เป็นทันหลวงพ่อเงินถ้าองค์นี้ทันหลวงพ่อเงินเอาปี06วัดปราสาทเทียบสิอันไหนเก่ากว่ากัน อ้าวอันไหนเก่ากว่ากัน นะครับหรือมันเทียบกันได้ไหมเนี่ยการเทียบเนื้อโลหะเนี่ย ว่าทันยุคไม่ทันยุคเนี่ยอันนี้ปี06เอา นะครับนี่ดูเก่าไหมหรือต้องลงกล้องไหมเนี่ย อ่ะ นี่ปี06วัดปราสาท อันนี้หลวงพ่อเงิน เก่าไหม หรือไม่เก่า นะครับผมเดี๋ยวลองเทียบกับปี28ที่ว่าเก่าๆสิ เทียบองค์นี้ก่อน อันไหนเก่ากันวัดปราสาทกับหลวงพ่อเงินเนี่ย มันเทียบกันได้ไหมอายุผิวโลหะเพราะว่าไอ้หลวงพ่อเงินก็มีโลหะเก่าผสมอยู่เยอะไง นี่ นี่ นะครับอันนี้ปี คิดว่าปี28นะฮะนี่ปี06แยกยากเหมือนกันเนาะมันไม่เหมือนเนื้อผงเนื้อดินเนื้อผง ค่อนข้างที่จะแยกยากเอาแยกยากเหมือนกัน นะครับนี่ แต่ว่าก็พอที่จะได้เทียบความเก่าความใหม่อยู่ นี่06 กับ 28อ่ะไม่รู้ว่าเขาเทียบกันยังไงนะฮะ ก็ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย28ชนวนโลหะเก่ามันเยอะ <laughs> ถึงจะเป็นการหล่อทีหลังก็จริงแต่ว่าชนวนเก่าเยอะไง ผิวก็เลยออกมาเก่าด้วยแหละนะฮะนี่กับวัดปราสาทปี06นะครับผิวโลหะ นะครับผมอ้าวโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะก็ชม สลับกันไปพระเก่าพระใหม่นะครับโหลดชมสลับกันไปนะครับทั้งแท้ทั้งไม่แท้ชมสลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมหลวงพ่อเงินนะครับกุวัดขวางก็เรียกว่ากุวัดขวางเอกลักษณ์ก็เป็นแปะยิ้มนี่แหละก็มีหลายพิมพ์แหละฐานเตี้ยฐานสูงอีกแบบที่เขานิยมก็จะเป็นพิมพ์นิยมฐานสูงจะแพงหน่อยนะก็เป็นฐานเตี้ยนะครับสังเกตง่ายๆองค์พระก็นี่แหละเป็นหน้ายิ้มยิ้มแล้วก็องค์อ้วนๆล่ำๆอย่างนี้แหละเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ส่วนความเก่าก็ไปดูเองนะครับแล้วก็ฐานก็จะมียันนะนะครับยันนะก็คือทางวัดเขาเปิดกุแล้วก็ตอกยันนะไว้ เกือบทุกองค์นะครับผมเอาโอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ